ช่างร้ายเหลือบทที่ ยี่สิบสาม พาร์ทสอง ซีเหลียงมั่วตัวปลอม ไม่ใช่แค่ฮองเฮาและหันกุ้ยเฟยเท่านั้นที่ตื่นตะลึง ซีเหลียงมั่วเองก็คาดไม่ถึงเช่นกัน องค์หญิงไท่ผิงจ่างกล่าวหนักเกินไปแล้ว ในเมื่อมีคนบอกว่าเจิ้นหมิ่นผลักหยงฝูตกน้ำ หม่อมฉันก็ยอมต้องสืบสวนหาความจริง เหตุใดจึงกล่าวว่าจะมีการใส่ร้ายนางเล่าเพคะ เห็นได้ชัดว่าหานกุ้ยเฟยโกรธแทบคลั่ง แต่ก็ยังมีสติดีพอที่จะไม่อาละวาดให้เสียมารยาท แม้ในใจหานกุ้ยเฟยจะทั้งหวาดกลัวและยำเกรงองค์หญิงไท่ผิงจางอยู่บ้าง แต่ก็มิใช่ขี้ขลาดเสียจนไม่กล้าต่อกรด้วย เพราะหานกุ้ยเฟยถือว่าตนเองกุมความลับขององค์หญิงไท่ผิงจางและองค์รัชทายาทอยู่ หากอีกฝ่ายดูถูกกันมากนัก นางก็พร้อมที่จะใช้ไม้เด็ดนั้นอย่างไม่ลังเล องค์หญิงไท่ผิงจางเห็นท่าทางผยองของหานกุ้ยเฟยก็เดาได้ว่าเหตุใดอีกฝ่ายถึงไม่มีความเกรงใจ นางจึงตวาดสั่งเสียงดังอย่างเกรี้ยวกราด ในเมื่อเจ้ากล่าวหาว่าเจินหมิ่นเป็นคนลงมือ ก็จงเอาหลักฐานออกมาซะ อย่ามัวแต่ปากดีอยู่ มิเช่นนั้นหากเรื่องนี้รู้ถึงฝ่าบาท ถึงเวลานั้นหยงฝูจะกลายเป็นลูกคนอื่น เจ้าก็หมดโอกาสที่จะได้เล่นละครเป็นมารดาผู้รักลูกอีก บรรยากาศพลันอึดอัดยากจะบรรยาย ซีเหลียงมัวลูบแขนองค์หญิงไท่ผิงจางเบาๆอย่างปลอบประโลม แล้วหันไปยิ้มให้หานกุ้ยเฟย หากคนของหานกุ้ยเฟยกล่าวว่าหม่อมฉันเป็นคนผลักองค์หญิงหยงฝูตกน้ำ คนของท่านมีหลักฐานหรือไม่เพคะ ดวงตาหานกุ้ยเฟยมีแต่ความเกลียดชังและรังเกียจ นางแค่นเสียงอย่างดูถูก เจ้ายังปากแข็งอีกหรือ พูดจบนางก็หันไปเรียกนางกำนัลของตนออกมา เจ้าเล่ามาให้ละเอียดว่าเช้าวันนี้เจ้าพบเห็นอะไรบ้าง นางกำนัลน้อยผู้นั้นก้าวออกมาแล้วยอบตัวคำนับครั้งหนึ่ง นางกวาดตามองทุกคนอย่างพลันพรึง แล้วค่อยๆเล่าเรื่องที่ตนเห็น หม่อมฉันมีนามว่าจือเอ๋อเพคะ เป็นนางกำนัลประจำอุทยานหลวง มีหน้าที่ดูแลต้นไม้และดอกไม้ในอุทยาน เช้าวันนี้องค์หญิงเจิ้นหมินเดินผ่านเข้ามาในอุทยานแล้วถามทางไปตำหนักซานชิง หม่อมฉันบอกทางให้ องค์หญิงก็เดินจากไป จากนั้นเล่า หานกุ้ยเฟยถามต่ออย่างร้อนใจ นางกำนัลคิดทบทวนครู่หนึ่งแล้วเล่าต่อ หลังจากนั้นไม่นาน หม่อมฉันก็เห็นองค์หญิงหยงฝูและแม่นมเดินเข้ามาเดินเล่นในอุทยาน เห็นองค์หญิงหยงฝูวิ่งไล่จับผีเสื้อ แล้วไม่รู้เพราะเหตุใด องค์หญิงหยงฝูจึงวิ่งไปชนองค์หญิงเจิ้นหมิ่น แล้ว แล้วองค์หญิงเจิ้นหมิ่นกับแม่นมก็โต้เถียงกัน บังอาจ นี่เจ้ากล้าแต่งเรื่องหลอกลวงพวกข้างั้นหรือ เมื่อครู่เจ้าบอกว่าองค์หญิงเจิ้นหมิ่นถามทางเสร็จก็จากไป แล้วองค์หญิงหยงฝูจะวิ่งไปชนจนมีเรื่องโต้เถียงกับแม่นมได้อย่างไร องค์หญิงไท่ผิงจางตบโต๊ะเสียงดังอย่างไม่พอใจ นางกำนัลสะดุ้งสุดตัวด้วยความตกใจ ท่าทีเปลี่ยนเป็นลนลานอย่างหวาดกลัว หม่อมฉันไม่ทราบเพคะ ดูเหมือนองค์หญิงเจิ้นหมิ่นจะไม่รู้เส้นทาง เหลวไหล สิ้นเสียงตวาดดุดันขององค์หญิงไท่ผิงจาง นางกำนัลก็ทรุดตัวลงคุกเข่า แล้วก็ขกศีรษะกับพื้นไม่หยุด น้ำเสียงเจือสะอื้นน่าสงสาร หม่อมฉันไม่กล้ากล่าวคำเท็จเพคะ ตอนนั้นในอุทยานหลวงมีทั้งกงกงและนางกำนัลคนอื่นอีกหลายคน พวกเขาก็เห็นเหตุการณ์เหมือนกัน หม่อมฉันไม่ได้โกหกแม้สักคำนะเพคะ หานกุ้ยเฟยหันมองด้วยแววตาสะสมใจ พลางเอ่ยถามเสียงหยัน เจินหมิ่น เจ้าจะให้ข้าเรียกทุกคนที่เห็นเหตุการณ์มาสอบถามด้วยหรือไม่ ฟังถึงตรงนี้แล้ว องค์หญิงไท่ผิงจางถึงกับพูดไม่ออก เพราะหากเป็นแผนใส่ร้ายป้ายสี มักจะใช้คนกล่าวโทษสามคนเท่านั้น เนื่องจากใช้คนมากเกินไป ก็เสี่ยงที่แผนการจะรั่วไหลได้อีก และที่สำคัญ การควบคุมให้คนจำนวนมากพูดไปในเรื่องเดียวกันไม่ใช่เรื่องง่าย หากถูกสอบเค้นมากๆ แค่คนใดคนหนึ่งหลุดพิรุธออกมา แผนการทั้งหมดก็เสียเปล่า แต่นางกำนัลคนนี้กลับยืนการเสียงแข็งว่ามีอีกหลายคนเห็นเหตุการณ์เหมือนกัน องค์หญิงหันมามองสหายของตนด้วยสีหน้าตื่นตระหนกและเป็นกังวล จะเป็นไปได้อย่างไร แล้วหลังจากนั้นเล่าเกิดอะไรขึ้นระหว่างองค์หญิงเจิ้นหมิ่นกับองค์หญิงหยงฝู ฮองเฮาที่นั่งฟังเงียบมาตั้งแต่ต้นเอ่ยถามขึ้น นางกำนัลจือเอ๋อหมุนตัวกลับมาตอบฮองเฮา สีหน้าลังเลไม่ชัดเจน หม่อมฉันเห็นองค์หญิงหยงฝูเข้าไปต่อว่าองค์หญิงเจิ้นหมิ่นอยู่หลายคำ หลังจากนั้นองค์หญิงเจิ้นหมิ่นก็ผลักองค์หญิงหยงฝูลงไปในสระน้ำเพคะ เจิ้นหมิ่น เจ้ายังคิดจะกล่าววาจาเป็นป้อนอะไรอีก เจ้าเกลียดน้องสาวข้าจึงพานเกลียดข้า แม้แต่บุตรสาวข้าเจ้าก็ไม่ละเว้น หานกุ้ยเฟยโกรธจนตัวสั่น แค้นเก่าเรื่องหานหูหยินกับเซียนเอ๋อนางยังไม่ได้เอาคืน นางสารเลวคนนี้ก็ชิงเล่นงานบุตรสาวนางเสียก่อน เจ็บใจนัก ซีเหลืองมัวมองนางกำนัลที่นั่งคุกเข่าตัวสั่นอย่างพิจารณา แล้วกวาดตามองดูทุกคนในห้องโถงช้าๆ แล้วเอ่ยด้วยน้ำเสียงสงบนิ่งไม่สั่นไหว นางกำนัลคนนี้กล่าวไม่ผิด เช้าวันนี้หม่อมฉันเดินผ่านอุทยานดอกไม้เพื่อไปตำหนักซานชิงจริง แต่หม่อมฉันไม่ได้วนกลับเข้ามาในอุทยานอีกครั้ง จึงไม่ได้ถูกองค์หญิงหยงฝูชน ไม่ได้โต้เถียงกับแม่นม และไม่ใช่คนผลักองค์หญิงหยงฝูตกน้ำด้วย แต่คนที่อยู่ในอุทยานเมื่อเช้า ต่างก็เห็นเจ้าผลักลูกข้าตกน้ำ กล้าทำใหญ่ไม่กล้ารับ ขี้ขลาดนัก หรือเจ้าคิดว่าตนเองเป็นคนโปรดของฝ่าบาท ต่อให้ทำผิดร้ายแรงแค่ไหนก็จะรอดไปได้งั้นหรือ ดวงตาคมกล้าของซีเหลืองมัวจ้องหานกุ้ยเฟยอย่างนิ่งสงบ ข้าไม่ได้ผลักองค์หญิงหยงฝูตกน้ำ องค์หญิงเจิ้นหมิ่น เจ้ามีหลักฐานอะไรมายืนยันคำพูด ฮองเฮาถามเสียงเรียบแฝงความกดดัน หญิงสาวกวาดตามองดูทุกใบหน้าในห้องโถงอีกครั้ง แล้วสบสายตากับฮองเฮาก่อนจะส่ายหน้าเบาๆ หม่อมฉันไม่มีหลักฐานเพคะ ในใจซีเหลียงมัวมั่นใจไม่น้อยว่านางกำนัลคนนี้ไม่ได้โกหก นางเห็นองค์หญิงเจิ้นหมินในอุทยานจริง ปัญหาก็คือ องค์หญิงเจิ้นหมินคนไหน ในเมื่อเจ้าไม่มีหลักฐาน แล้วมีพยานหรือไม่ ฮองเฮาถามขึ้นอีกครั้ง ไม่มีเพคะ ซีเหลียงมัวยังคงส่ายหน้า หานกุ้ยเฟยหันมามองฮองเฮาด้วยสีหน้าเจ็บแค้น ปลายนิ้วสั่นระลิก ชี้ซีเหลียงมัว นางมีแค่ลมปากที่บอกว่าตนไม่ได้ทำ ฮองเฮาก็เชื่อแล้วหรือเพคะ ยงฟูของหม่อมฉันอายุแค่ห้าขวบ ต้องถูกผู้ใหญ่รังแกอย่างไร้ทางสู้ น้ำสระนั้นลึกน้อยเสียงเมื่อไหร่ ต่อให้เป็นผู้ใหญ่ที่ว่ายน้ำเป็น แต่ถ้าถูกผลักตกลงไปก็ใช่ว่าจะรอด ฮองเฮาต้องคืนความเป็นธรรมให้ยงฟูกับหม่อมฉันนะเพคะ ฮองเฮารีบกล่าวปลอบเสียงอ่อน น้องหญิง ข้าเข้าใจจิตใจของเจ้าดี ข้าก็เห็นหยงฝูมาตั้งแต่เด็ก เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเล็ก มิสู้ใจเย็นอดทนอีกนิด สอบถามให้ได้ความชัดเจนกว่านี้ก่อน แล้วค่อยตัดสินลงโทษน่ะ หานกุ้ยเฟยลุกขึ้นยืนอย่างโกรธจัด นางกรีดร้องอย่างไม่ยินยอม ยังต้องถามอะไรอีก หยงฝูเป็นพระธิดาของฝ่าบาท ปล่อยให้ผู้อื่นมารังแกตามใจชอบได้งั้นหรือ สีหน้าฮองเฮามีเพียงความลำบากใจและอับจน ครั้นเห็นสนมคนอื่นและนางกำนัลกำลังซุบซิบกัน ดวงตาก็ฉายแววรังเกียจออกมาวูบหนึ่ง องค์หญิงเจิ้นหมิ่น หากเรื่องนี้ไม่อาจทำให้ชัดเจน ข้าก็คงไม่อาจมองหน้าพี่น้องฝ่ายในได้ ฮองเฮาทรงคิดจะทำอย่างไรหรือเพคะ เซยเหลียงมัวถามกลับเสียงเรียบ ในเมื่อองค์หญิงเจินหมิ่นทำผิดก็ต้องรับโทษตามกฎของฝ่ายใน ฮองเฮายังพูดไม่ทันจบก็ต้องหยุดชะงักเพราะจู่ๆองค์หญิงไท่ผิงจ่างก็ลุกขึ้นแล้วดึงซีเหลียงมัวให้ลุกตามด้วย นางกวาดตามองทุกคนแล้วเอ่ยด้วยน้ำเสียงเยียบเย็น องค์หญิงยังข้าเหนื่อยแล้ว ข้ากับเจิ้นหมิ่นจะเข้าไปพักในห้องด้านในตำหนักสักหน่อย เรื่องอื่นค่อยว่ากัน พูดจบก็ไม่รอให้ฮองเฮาอนุญาต นางก็จูงมือซีเหลียงมัวให้เดินตามออกไปทันที ฮองเฮามองตามร่างองค์หญิงไท่ผิงจ่างที่เดินเชิดหน้าจากไปด้วยแววตาเกรี้ยวกราด สองมือกำแน่นด้วยความโกรธที่ไม่อาจจะระบาย ฮองเฮาเป็นผู้ปกครองของฝ่ายใน แต่กลับปล่อยให้องค์หญิงไท่ผิงจ่างทำตัวไร้มารยาทเช่นนี้ต่อหน้าได้อย่างไร หานกุ้ยเฟยแค่นเสียงดูถูกอย่างไม่ไว้หน้า หรือหานกุ้ยเฟยจะให้ข้าสั่งโบยองค์หญิงไท่ผิงจ่างเพราะเด็กอย่างหยงฟูงั้นหรือ เพียงประโยคนี้ก็ทำให้หานกุ้ยเฟยต้องนั่งลงแล้วก้มหน้าไม่พูดอะไรอีก ภายในห้องหนึ่งของตำหนักหลวนเฟิง เมื่อเดินเข้ามาด้านหลังตำหนักแล้ว องค์หญิงไท่ผิงจางก็เปิดเข้าไปในห้องว่างห้องหนึ่ง หลังจากผลักซีเหลียงมัวเข้าไปแล้ว ก็หันมาปิดประตูมิดชิด ก่อนจะบ่นอย่างหงุดหงิด น่าเบื่อมีแต่พวกเสแสร้งปั้นหน้าทั้งนั้น ซีเหลียงมัวมองท่าทีของอีกฝ่ายแล้วก็ขำ ทั้งนับถือองค์หญิงผู้นี้ไม่น้อยเลย ช่างเป็นคนที่หยิ่งผยองอย่างที่สุด ซ้ำยังเอาแต่ใจไม่ไว้หน้าผู้ใดทั้งสิ้น แต่การลากนางออกมากลางคันเช่นนี้ไม่เท่ากับบอกผู้อื่นว่านางเป็นคนผิดหรือไง ท่านพาหม่อมฉันออกมาทั้งที่เรื่องยังไม่จบเช่นนี้ ฮองเฮากับหานกุ้ยเฟยก็ยังไม่ยอมรามือหรอกเพคะ ซีเหลียงมัวเอ่ยทวงด้วยน้ำเสียงเบาสบาย ข้าก็แค่ให้เจ้าออกมาพักเพื่อหาทางแก้ปัญหาไงเล่า เมื่อเช้าเจ้าผลักหยงฝูตกน้ำจริงหรือ ซีเหลียงมัวส่ายหน้าอย่างระอา ถามตรงๆไม่ไว้หน้ากันบ้างเลย หม่อมฉันไม่ใช่คนที่ผลักองค์หญิงหยงฝูตกน้ำแน่นอนเพคะ จากนั้นก็เล่าเหตุการณ์ในตอนเช้าให้องค์หญิงไท่ผิงจ่างฟัง เช้าวันนี้ระหว่างที่นางเดินทางไปตำหนักซานชิงเพื่อเข้าเฝ้าฮ่องเต้เหมือนทุกวัน นางกำนัลที่นำทางก็ชวนคุยขึ้นว่าช่วงนี้ดอกไม้หนิงเซียนกำลังบานสะพรั่ง แล้วถามว่าอยากจะแวะไปเก็บดอกไม้นี้ก่อนหรือไม่ ดอกหนิงเซียงเป็นดอกไม้หายาก บานตอนเช้าร่วงตอนค่ำ หนึ่งปีออกดอกครั้งเดียว ไม่เพียงมีกลิ่นหอมคงทนยาวนาน ว่ากันว่ายังมีสรรพคุณช่วยสะกดใจให้ผู้คนหลงใหลได้อีกด้วย แต่คนที่รู้เรื่องนี้มีน้อยนัก คนทั่วไปมักจะรู้แค่ว่าเป็นดอกไม้หายากที่นำมาทำผงแป้งแต่งหน้าและสีผึ้งทาปาก สีสันสวยสดงดงาม ใช้เพียงนิดก็ติดทนนาน ซีเหลียงมัวรู้สึกว่าดอกไม้ชนิดนี้คล้ายดอกฝิ่น และตอนนั้นก็ยังพอมีเวลาจึงตามนางกำนัลเข้าไปในอุทยานดอกไม้ เพื่อเก็บดอกไม้หายากสักหน่อย บางทีวันหน้าอาจจะใช้เป็นประโยชน์ได้ แต่พอเข้าไปในอุทยานดอกไม้แล้ว เพียงพริบตานางกำนัลคนนั้นก็หายตัวไป เพราะหญิงสาวไม่รู้เส้นทางจากอุทยานดอกไม้ไปยังตำหนักซานชิง จึงต้องถามทางจากนางกำนัลที่อยู่ในอุทยาน โดยไม่คิดเลยว่าทั้งหมดนี้จะเป็นกับดักที่วางรอนางไว้อยู่ หลังจากฟังเรื่องทั้งหมดแล้วองค์หญิงไท่ผิงจางก็เอ่ยขึ้น เรื่องนี้ง่ายมาก แค่ไปเอาตัวนางกำนัลนำทางคนนั้นมาเค้นถาม ถ้าปากแข็งนักก็ทรมานสักหน่อย เท่านี้เรื่องก็จบแล้ว เซียนเหลียงโม่ส่ายหน้าไม่เห็นด้วย ต่อให้นางกำนัลผู้นั้นยังไม่ถูกเก็บ ก็คงยอมตายแต่ไม่ยอมบอกว่าตนเป็นคนนำทางหม่อมฉัน หรือต่อให้ยอมรับก็คงจะบอกว่านำทางหม่อมฉันเข้าไปในอุทยานจริง แต่พลัดหลงกัน แค่นี้นางก็หลุดพ้นจากเรื่องนี้ได้แล้ว จะต้องมีคนเห็นตอนที่เจ้าเดินไปตำหนักซานชิงบ้างสิ แค่หาคนมายืนยัน ว่าตอนที่หยงฝูตกน้ำเจ้าอยู่อีกแห่ง เรื่องนี้ก็จบ ซีเหลียงมั่วถอนหายใจเสียงดังเฮือกใหญ่ คนที่ปลอมตัวเป็นหม่อมฉันคงจะซุ่มรออยู่ในอุทยานก่อนแล้ว รอกระทั่งหม่อมฉันไปพ้นจากอุทยาน ก็ออกมาเล่นละครเป็นองค์หญิงเจิ้นหมิ่นผลักองค์หญิงหยงฝูตกน้ำต่อหน้าผู้คนมากมาย ส่วนหม่อมฉันเมื่อเช้านี้ได้สนทนากับนางกำนัลแค่สองคน ซ้ำร้ายก็จำหน้าพวกนางไม่ได้ หรือต่อให้จำหน้าชี้ตัวได้แล้วจะมีประโยชน์อะไร จะมีผู้ใดกล้ายืนยันว่าคนที่ผลักองค์หญิงหยงฝูตกน้ำไม่ใช่องค์หญิงเจิ้นหมิ่นตัวจริงเล่า นี่ก็ไม่ได้ นั่นก็ไม่ดี แล้วเจ้าจะยอมรับผิดหรือไง ซือเหลียงโม่อมยิ้ม สิ่งที่หม่อมฉันไม่ได้ทำ ใครก็บังคับให้รับผิดชอบไม่ได้ แต่ครั้งนี้ต้องชมเลยว่าคนบงการวางแผนมาดีทีเดียว ทำเอาหม่อมฉันอยากรู้เลยว่า พวกเขาจะให้เรื่องนี้จบลงอย่างไร ได้ยินเช่นนั้น องค์หญิงไท่ผิงจ่างก็ชะงักไปครู่หนึ่ง แล้วมองซีเหลียงโม่ด้วยสีหน้าประหลาด หานกุ้ยเฟยกับฮองเฮาเป็นศัตรูกันมายาวนาน กลับยอมร่วมมือกันเพียงเพื่อกำจัดเจ้า เจิ้นหมิ่น เจ้าช่างเป็นคนที่มีเกียรติสูงส่งยิ่งนัก ซีเหลียงมั่วสยะยิ้ม เกียรติเช่นนี้หม่อมฉันไม่คิดอยากได้ องค์หญิงไท่ผิงจ่างยิ้มเยือกเย็นแล้วเอ่ยเตือนอย่างคนที่รู้จักวังหลวงดี ทุกซอกทุกมุมในวังหลวงล้วนเต็มไปด้วยเล่ห์กลและกับดักที่พร้อมใช้กำจัดคนที่ขวางทาง หากเจ้ามีแผนการรับมือแล้ว ก็จงเตรียมตัวไว้ให้ดี ถึงพี่ชายข้าจะเอ็นดูเจ้ามาก แต่ในเมื่อครั้งนี้ศัตรูไม่ธรรมดา เจ้าก็อย่าได้ประมาท ซีเหลียงมัวยิ้มรับ ขอพระทัยองค์หญิงไท่ผิงจ่างที่ทรงเป็นห่วง พลันก็มีเสียงเคาะประตูดังขึ้น องค์หญิงไท่ผิงจ่าง องค์หญิงเจิ้นหมิ่น ฮองเฮามีรับสั่งเชิญเสด็จกลับไปที่ห้องโถงด้านหน้าเพคะ เพียงครู่เดียวเท่านั้นก็รอไม่ไหวเสียแล้ว เซียเหลียงมัวที่เห็นว่าองค์หญิงไท่ผิงจ่างกำลังจะอาละวาดเพราะไม่พอใจ ก็รีบจับแขนของอีกฝ่ายไว้ ก่อนจะหัวเราะเบาๆแล้วเอ่ยชวน พวกเราออกไปกันเถอะ ในเมื่อฮองเฮากับหานกุ้ยเฟยร่วมแรงร่วมใจกันถึงขั้นนี้ พวกเราก็ไปดูพวกนางเล่นละครฉากใหญ่กันสักหน่อย จะได้ไม่เสียน้ำใจกัน พูดจบเซียเหลียงมัวก็เดินนำออกไปพร้อมรอยยิ้มมุมปาก องค์หญิงไท่ผิงจ่างขมวดคิ้วเล็กน้อยก่อนจะยอมเดินตามไปในที่สุด คนที่มีนิสัยตรงใจและถูกชะตากับนางอย่างซีเหลียงมัว ไม่ใช่หากันได้ง่ายๆ ถ้าใครกล้าแตะต้องสหายของนางคนนี้ ก็อย่ามีชีวิตอยู่อีกเลย พอซีเหลียงมัวก้าวเข้าไปในห้องโถงก็ได้เห็นสีหน้าแววตาที่เปลี่ยนไปของเหล่าสนมและนางกำนัล ทว่าหญิงสาวไม่ได้สนใจ นางก้าวไปยืนเบื้องหน้าฮองเฮาและหานกุ้ยเฟย หลังยอบตัวคำนับแล้วก็หยัดยืนตรงโดยไม่รอคำอนุญาต ทำให้หานกุ้ยเฟยหน้าตึงขึ้นทันใด ขณะที่คิดจะตำหนิอีกฝ่ายก็ถูกฮองเฮาส่งสายตาปรามเอาไว้เสียก่อน เจินหมิ่น เจ้าควรจะพูดความจริงได้แล้วว่าเหตุใดจึงผลักหยงฝูตกน้ำ ทั้งที่เจ้าก็ได้ชื่อว่าเป็นคนรู้มารยาทจิตใจดีมาตลอด หรือเพราะหยงฝูพูดจาล่วงเกินเจ้า ซีเหลียงมัวมองฮองเฮาอย่างเยือกเย็นแววตาทอประกายเหยียดหยามออกมาแวบหนึ่ง ถึงกับสั่งให้บอกเหตุผลแท้จริงที่ผลักองค์หญิงหยงฝูตกน้ำเชียวหรือ ดูเหมือนฮองเฮาจะร้อนใจอยากจะลงโทษนางเต็มทีแล้วสินะ ฮองเฮา หานกุ้ยเฟยลุกขึ้นยืนตัวสั่นอย่างโกรธจัดแต่ยังไม่ทันได้อาละวาดฮองเฮาก็หันมามองด้วยแววตาเยียบเย็นน้ำเสียงราบเรียบยากจะคาดเดา ข้าต้องการรู้สาเหตุแท้จริงของเรื่องนี้เพราะข้าจะไม่สั่งลงโทษคนที่ไม่ผิดเด็ดขาดแต่ก็จะไม่ยอมปล่อยให้คนผิดลอยนวลเช่นกัน สิ้นเสียงฮองเฮาภายในห้องโถงก็เงียบสงัดต่างก็รู้สึกได้ถึงพลังความกดดันหนักหน่วงถึงหานกุ้ยเฟยจะถลึงตาจ้องซีเหลียงมัวจนใบหน้างดงามบิดเบี้ยวหมดสวยแต่สุดท้ายก็ยอมหุบปากแล้วนั่งลง ท่ามกลางความเงียบนางกำนัลอาวุโสคนหนึ่งที่ยืนเงียบอยู่ข้างหานกุ้ยเฟยก็ก้าวออกมาแล้วคุกเข่าเบื้องหน้าฮองเฮาเอ่ยด้วยเสียงสั่นๆหม่อมฉันรู้สาเหตุที่องค์หญิงเจินหมิ่นทำร้ายองค์หญิงหยงฝูเพคะ หืมดีจริงเรื่องที่ตัวข้าเองก็ยังไม่รู้แต่เจ้ากลับรู้ น่าสนใจว่าพวกเจ้าจะมาลูกไม้แบบไหนซีเหลียงมัวเลิกคิ้วสูงแล้วมองประเมินนางกำนัลผู้นี้อย่างละเอียดแต่ไม่พูดอะไร นางกำนัลอาวุโสแอบมองซีเหลียงมัวแวบหนึ่งก่อนจะเล่าเรื่องที่ตนพบเห็นมา เป็นเพราะหม่อมฉันกับองค์หญิงยงฟูเคยเห็นเจิ้นหมิ่นกับรองแม่ทัพหลินลักลอบนัดพบกัน เหลวไหลสิ้นดีนางบ่าวสารเลวเจ้ากล้าสร้างเรื่องใส่ร้ายองค์หญิงเชียวหรือ ไม่ต้องฟังเรื่องทั้งหมดองค์หญิงไท่ผิงจางก็รู้แล้วว่าเป้าหมายของคนพวกนี้คืออะไร อีกอย่างนางก็ได้รับรู้เรื่องราวระหว่างซีเหลียงมัวกับไปลี่ชิงแล้วพอได้ยินนางกำนัลชั้นต่ำปั้นน้ำเป็นตัวสร้างเรื่องหลอกลวงก็ทำให้โกรธเกรี้ยวยิ่งนัก นางกำนัลอาวุโสผู้นั้นสะดุ้งสุดตัวอย่างตื่นตกใจแล้วรีบโขกศีรษะกับพื้นเสียงดังอย่างไม่หยุด หม่อมฉันพูดความจริงเพคะหม่อมฉันพูดความจริงหม่อมฉันไม่ได้ใส่ร้ายองค์หญิงเพคะ เดิมหานกุ้ยเฟยก็โกรธอยู่แล้วที่องค์หญิงไท่ผิงจางปกป้องซีเหลียงมัวอย่างไม่ไว้หน้าใคร พอได้ฟังเรื่องไร้ยางอายของซีเหลียงมัวก็ได้โอกาสเอาคืนองค์หญิงจองหองผู้นี้ องค์หญิงไท่ผิงจางต่อให้ฐานะของท่านจะพิเศษสูงส่งจากคนอื่นแต่ก็ใช่ว่าจะสามารถให้ท้ายคนผิดจนออกนอกหน้าได้การปกป้องหญิงแพทย์สยาไว้เช่นนี้ท่านไม่กลัวเสื่อมเสียเกียรติของเชื้อพระวงศ์หรือ สมควรตายนัก ดวงตาคู่สวยขององค์หญิงไท่ผิงจางเป็นประกายเจิดจ้าอย่างเกรี้ยวกราด รอบกายแผ่กลิ่นอายสังหารชัดเจนหญิงสาวจ้องหานกุ้ยเฟยอย่างเกลียดชังแม้แต่ฮองเฮายังไม่เคยกล้าใช้วาจาต่ำช้าเช่นนี้กับนางถึงเพียงนี้ หานกุ้ยเฟยคิดว่าตำแหน่งสนมของตนยิ่งใหญ่สักแค่ไหนช่างไม่รู้บ้างเลยว่าต่อให้เป็นหานกุ้ยเฟยก็สามารถกลายเป็นศพนอนอืดอยู่ในบ่อน้ำได้เช่นกัน เจ้าคิดว่าตนเองสูงส่งค้ำฟ้านักหรือหานกุ้ยเฟย องค์หญิงไท่ผิงจางจ้องหานกุ้ยเฟยอย่างดุดัน มือข้างหนึ่งจับด้ามมีดสั้นที่เอวไว้แน่น แท้จริงในใจหานกุ้ยเฟยก็กลัวใจองค์หญิงบ้าบิ่นผู้นี้ไม่น้อย แต่ด้วยนิสัยหญิงจองหองของตนจึงไม่ยอมคุกเข่าขอร้องชีวิต ซ้ำยังจ้องตากลับอย่างไม่หวั่น คิดว่าถ้าข้าสนมเอกอย่างข้าต่อหน้าท่านกำนันแล้ว ท่านจะรอดพ้นโทษทัณฑ์ไปได้งั้นหรือ ขณะที่บรรยากาศในห้องกำลังตึงเครียด มีเพียงฮองเฮาที่มองฉากภาพตรงหน้าด้วยแววตาเป็นประกายสมใจ ชั่วขณะที่องค์หญิงไท่ผิงจางจะชักมีดสั้นออกมาก็ถูกมือนุ่มเย็นข้างหนึ่งแตะลงมาที่หลังมืออย่างอ่อนโยน พร้อมเสียงกระซิบนุ่มนวลเตือนสติ นี่เป็นกับดัก ราวกับถูกน้ำเย็นราดรดลงมาทั้งถัง เพลิงโทสะที่ลุกโชนในใจ ผ่านมอดดับสนิทรวดเร็ว สติค่อยๆกลับคืนมา ใช่แล้ว นี่คือกับดัก ต่อให้ฐานะองค์หญิงของนางจะพิเศษยากจะมีใครเอื้อมถึง แต่การสังหารสนมเอกในตำหนักของฮองเฮาและต่อหน้าท่านกำนัน เป็นความผิดร้ายแรงเกินกว่าฮ่องเต้จะปกป้องนางไว้ได้ แม้ไม่โดนโทษตาย แต่ถ้าถูกปลดให้เป็นหญิงสามัญชนหรือขังไว้ในตำหนัก ไม่ให้ออกมาเห็นเดือนเห็นตะวัน นางจะมีชีวิตอยู่ต่อไปได้อย่างไร เมื่อคิดได้ดังนี้ ปราณสังหารรอบกายจึงเจือจางไปไม่มีเหลือ ความโกรธในใจก็เบาบางลง หลังจากมององค์หญิงไท่ผิงจางทรุดนั่งลงพร้อมสติที่กลับคืนมา ซีเหลียงมัวจึงลูบแขนอีกฝ่ายเบาๆอีกครั้ง ก่อนจะก้าวไปยืนอยู่เบื้องหน้าหานกุ้ยเฟยที่สีหน้าซีดเผือด ซ้ำยังมีหยาดเหงื่อผุดขึ้นเต็มหน้า หญิงสาวยกยิ้มอย่างดูแคลนกึ่งเยาะเย้ย แต่น้ำเสียงกลับราบเรียบ หากความจองหองโง่ๆทำให้ท่านจบชีวิตลงตรงนี้ เป็นสิ่งที่ท่านปรารถนา ก็เชิญท่านท้าทายความตายต่อได้เลย หม่อมฉันจะไม่ห้ามองค์หญิงอีกแล้ว สถานการณ์ตึงเครียดที่หลายคนคิดว่าจะต้องมีคนหลั่งเลือด กลับคลี่คลายได้ด้วยประโยคคำพูดเดียวขององค์หญิงเจิ้นหมิ่น ดวงตาฮองเฮาพลันเปล่งประกายอย่างโกรธจัดออกมาวูบหนึ่ง ทว่ายังคงรักษาสีหน้านิ่งสงบไว้ได้ นางเอ่ยถามเสียงเย็น เจิ้นหมิ่น เจ้ายังมีอะไรจะพูดอีกหรือไม่ ซีเหลียงมัวสบประสานสายตากับฮองเฮาพลางยกยิ้มมุมปาก แล้วเดินไปหยุดอยู่ข้างกายนางกำนัลที่คุกเข่าตัวสั่นอยู่ เจ้าเห็นข้ากับรองแม่ทัพหลินลักลอบพบกันที่ใด วันใด นางกำนัลก้มหน้างุดต่ำลงยิ่งกว่าเดิม แล้วตอบคำถามตะกุกตะกัก หม่อมหม่อมฉันจำได้เพคะ เป็นวันก่อนตอนเที่ยง เพราะอากาศร้อนจัด องค์หญิงหยงฝูจึงบอกว่าจะไปที่สระบัวเพื่อเก็บใบบัวมาทำพัดเล่น แล้ววันนั้นเป็นวันที่สระบัวเพิ่งทำความสะอาดเสร็จ หม่อมฉัน หม่อมฉันกับองค์หญิงหยงฝูจึงจึงไปที่สระบัว จึงได้พบท่านอยู่ในป่าไผ่ข้างสระบัว เล่ามาถึงตรงนี้ สีหน้านางกำนัลก็เปลี่ยนเป็นอึดอัดลำบากใจแล้วไม่ยอมเล่าต่อ เจ้าเล่าสิ่งที่พบเห็นวันนั้นออกมาให้หมดเดี๋ยวนี้ อย่าชักช้าอมพนำอยู่ จะได้ไม่มีใครบอกว่าเจ้าสร้างเรื่องใส่ร้ายอีก หานกุ้ยเฟยหันมามองซีเหลียงโม่ด้วยแววตาเย้ยหยัน ทว่าอีกฝ่ายกลับไม่ใส่ใจ แล้วหันไปถามองค์หญิงไท่ผิงจาง รองแม่ทัพหลินคือใครเพคะ องค์หญิงไท่ผิงจางคิดทบทวนอยู่ครู่หนึ่ง จะใช่หลินจื้อเสวียนหรือไม่ เขาเป็นบุตรชายคนที่สองของแม่ทัพอู่หลิง ก่อนหน้าเขาร่วมทัพอยู่ทางฝั่งตะวันตกเฉียงเหนือ สามปีก่อนถูกย้ายมาเป็นรองแม่ทัพประจำการอยู่ในวังหลวง กองทัพแถบตะวันตกเฉียงเหนือเป็นพื้นที่ที่จิ้งกัวกงมีอำนาจมาก และถือว่าเป็นกองทัพภายใต้การปกครองของจิ้งกัวกง แม่ทัพอูหลิงเป็นแม่ทัพใหญ่คนสำคัญ อีกทั้งยังเป็นมือขวาที่จิ้งกัวกงผลักดันขึ้นมาเอง บุตรสาวของจิ้งกัวกงกับบุตรชายของแม่ทัพใต้บังคับของตระกูลลักลอบคบหานัดพบกัน หากเป็นเช่นนี้ก็ปะติดปะต่อเรื่องราวได้แล้ว หานกุ้ยเฟยพลันหัวเราะอย่างดูแคลน นี่เองคือสาเหตุที่องค์หญิงเจิ้นหมิ่นขอหย่าจากท่านอ๋องน้อย เฮ้อ ฉันเป็นหญิงไร้ยางอายเหลือเกิน ดวงตาคมเป็นประกายวาววับอย่างเข้าใจทุกอย่าง ที่แท้เรื่องผลักองค์หญิงหยงฝูตกน้ำเป็นแค่แผนลวง แผนการแท้จริงคือใส่ร้ายว่านางเป็นหญิงแพทย์สยา ลักลอบมีความสัมพันธ์กับชายอื่น เพราะตั้งแต่นางหย่ากับซือหลิวเฟิง คำซุบซิบนินทาใดๆก็ไม่สามารถทำให้นางหวั่นไหวหรือสะทกสะท้านได้เลยสักนิด องค์หญิงเจิ้นหมิ่นจะให้ข้าเรียกรองแม่ทัพหลินเข้ามาสอบถามด้วยหรือไม่ ฮองเฮาเอ่ยถามเสียงขรึม ซีเหลียงมัวกวาดตาดูสีหน้าแววตาของผู้คนรอบตัว แล้วเอ่ยตอบเสียงเรียบ ไม่จำเป็น องค์หญิงเจิ้นหมิ่นจะยอมรับความผิดแล้วหรือ ทางเรื่องทำร้ายพระธิดาของฝ่าบาท และเรื่องลักลอบมีความสัมพันธ์กับรองแม่ทัพหลิน ฮองเฮาเอ่ยถามอย่างไม่ไว้ใจกับท่าทีนิ่งสงบของหญิงสาว ไม่ ความผิดที่ฮองเฮากล่าวมา หม่อมฉันไม่ได้ทำย่อมไม่อาจยอมรับได้ เจ้าจะดื้อรั้นไปใหญ่ หากเจ้ายอมรับผิด ข้ารับปากจะทูลฝ่าบาทให้ช่วยผ่อนหนักเป็นเบา เพราะตอนนี้หยงฝูเองก็ปลอดภัยดีแล้ว ข้าจะช่วยพูดกับหานกุ้ยเฟยให้เห็นแก่หน้าจิ้งกัวกง เจ้าก็ยอมรับผิดเสียเถิด อย่าดึงดันอีกเลย ฮองเฮาพูดพลางถอนหายใจอย่างเหน็ดเหนื่อย ที่ต้องช่วยหาทางออกให้คนผิด ซีเหลืองโมยังคงตอบด้วยเสียงราบเรียบดังเดิม เรื่องที่องค์หญิงอย่างข้าไม่ได้ทำ ทำไมต้องยอมรับ เฮ้อ กล้าถามใหญ่ไม่กล้ารับเล่า เจ้าขอหย่าจากลูกชายข้าเพื่อไปอยู่กับชายอื่นไม่ใช่หรือ เดิมข้าเคยคิดจะเก็บเรื่องความสารเลวของเจ้าไว้ไม่คิดจะบอกใคร เพราะเห็นแก่ที่เจ้ายอมไปจากชีวิตเฟิงเอ๋อ แต่ไม่คิดเลยว่าความไร้ยางอายของเจ้าจะมากมายถึงเพียงนี้ จนพระชายาอย่างข้าไม่อาจทนปิดปากเงียบได้อีกต่อไป ซีเหลียงมัวหรี่ตามองสตรีที่มีสาวใช้ประคองเดินเข้ามาในตำหนักหลวนเฟิง แล้วก็อดแสยะยิ้มไม่ได้ คนคิดหมากพิฆาตนางกระดานนี้ช่างลงทุนลงแรงเสียจริง กล้าผลักองค์หญิงหยงฝูตกน้ำอย่างไม่ลังเล โดยไม่คิดสักนิดว่ากำลังใช้ชีวิตพระธิดาของฮ่องเต้เป็นเดิมพัน ซ้ำยังใช้อดีตแม่สามีของนางมาเป็นเม็ดหมากสำคัญอีกด้วย